อ่ะอย่างตอนเนี้ยพวกแบบกระแสชาวเน็ตช่วยเลี้ยงลูกเพราะนู่นไม่ได้นี่ไม่ได้ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมหรือว่าไม่มีแล้ว
ก็
ไม่ค่อยมีหรอกครับไม่ค่อย
มีแต่น้อยมากๆแล้วค่ะ
มีแค่แบบช่วยแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเตือนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเอเดน กินอะไรนะซ่า ควายครับ
เหมือนซ่าควาย
คือเขาล้มควายไงวันตอนเช้าพอดีพอเราเห็นเขาล้มควายเสร็จปุ๊บเขาก็ หั่น จิ้มกินเลยสดๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ด้านชอบอีกโอ้โห กินไปทั้งขาเลยมั้งเอเดนอ่ะ กินเขาก็เลยแบบเขาก็แบบอุ้ยระวังพยาธินะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ ไม่เป็นไรผมว่าพยาธิเวลาลงท้องลูกผมอ่ะ มันตายเลย
แข็งแรงลูกเรา
ไม่เราเชื้อเยอะกว่าเยอะ ของเราได้สะสมกันมาแต่เกิดแล้วใช่ก็ ไม่รู้อ่ะเป็นสิ่งสุดท้ายที่พกเลยพวกยาท้องเสีย
แต่ไม่ค่อยมีปัญหาสุขภาพอะไรใช่ไหมคะลูก
ไม่ค่อยเลยครับใช่
ไม่ค่อยไม่ค่อย
แล้วเราไม่กลัวเลยเหรอว่าอ่ะสมมติว่ามันด้วยความมันเป็นเนื้อสดเป็นเนื้อสดอะไรอย่างเงี้ยเราไม่กลัวเลยเหรอเฮ้ยมันแบบมันอะไร
เนื้อควายอ่ะมันไม่ใช่เนื้อหมูสดไง
ไม่
ถ้าเนื้อหมูสดเรายังพอรู้ว่าแบบหมูสดนะหมูดิบอะไรอย่างเงี้ยมันทานไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วชาวบ้านตรงนู้นเขาก็กินกันเนาะเด็กเล็กๆเขาก็กิน
คือแต่ คือ เรามองอย่างนี้พี่ ถ้าคนพื้นที่ทานได้แสดงว่ามันเป็นอาหาร
อาหาร
เราไม่ได้ทานทุกวัน เราทานเพื่อได้ลอง ถ้าเขาทานเพื่อเป็นอาหารแสดงว่ามนุษย์ก็กินได้เราก็ควรที่จะได้ลองกิน
อืม
สมมุติในกรณีที่เราแบบเป็นอะไรขึ้นมาแน่นอนมันก็ ต้องมีเวมีไปโรงพยาบาลอะไรแต่ว่าก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันมันคงไม่แบบ
ครับ
นี่
แต่เรียกว่าคือน้อมรับฟัง
รับฟังรับฟังค่ะรับฟัง
ครับฟังครับผมใช่
รับฟังรับฟัง ใช่ใช่ก็จะมีคอมเมนต์ที่บางอันที่เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากเลยเราไม่ได้นึกถึงมุมนี้เลยจริงๆเราก็เอากลับมาคิดอะไรอย่างเงี้ยเอามาเอาอันไหนที่เรารู้สึกว่าเอออาจจะแบบคนละไลฟ์สไตล์กับบ้านเราอันไหนก็ปล่อยผ่านไป
อืม ครับ ใช่ก็อันไหนที่เป็นประโยชน์ก็เป็นเรื่องที่ดีบางอันก็ไม่เป็นประโยชน์เขียนมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้บางคนนะ บางทีผมชอบพูดเล่นนี่เดี๋ยวฝากบอกเลยผมชอบพูดเล่นเรื่องแบบคนชอบถามว่าบ้านราคาเท่าไหร่ที่ดินผมก็พูดไปเว่อร์ๆเนาะ ไอ้แบบราคาเว่อร์ๆอ่ะ ก็ทะลึ่งเชื่อกันอีก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไอ้ราคาแบบนั้นน่ะแล้วคราวนี้คอมเมนต์ข้างล่างก็สนุกกันใหญ่เลยผมก็ใจจริงแล้วผมว่าอยากตอบมากเลยแต่แบบ ถ้าคิดกันไม่ได้แค่นี้ก็ปล่อยเขาเถอะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
ผักเผือกเขาเยอะมาก
แดดชิมให้ก่อนคนแรก ส่วนพวกเรายืนกินข้าวเหนียวรอก่อน ไนล่าหยิบเนื้อควายมา จิ้มน้ำปลาแล้วเวนก็มาต่อ อุ้ย เอาเข้าปากแต่มันตกคินินเห็นน้องกินดู มันดูจะอร่อยมาก